วันนี้แม่ทำอะไรทานคะ
มื้อนี้อ่อมไก่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินร้อยเด้อค่ะ มื้อนี้สิอ่อมไก่ให้ลูกกิน บ่มีงานดอกมื้อแลง พักแรมอยู่ หยัง
อำเภอส่องดาว
เออ อยู่อำเภอส่องดาว สกลนครค่ะ อยู่สถานีตำรวจ แต่งหยังให้ลูกคนเจ้าของคนบ่ได้กำลังบ่ไหว เขียนให้ดิ
นี่ก็จะล้างมะเขือก่อน
ล้างมะเขือแล้วก็คนไก่สุกจักหน่อย เอาใส่พอแล้วลูก มีบักเขือ มีบักชีลาว มีต้นหอมค่ะ ใส่กัน ใส่ผักหลายๆ อย่างมันก็สิแซ่บ บางเว้นก็ต้มปลา ต้มปลาขาวน้อย ต้มปลาตำบักหุ่งบางเว้นน่ะนะ
โอ้ กินจะแซ่บอ่ะ
แต่ว่าฮ้อนค่ะพี่น้อง เปียกน้ำ เปียกน้ำขนาดเลย ฮ้อนหลาย
เวทีก็ตั้งแล้ว เพื่อให้น้องๆ ได้พักผ่อนใต้เวที
โอ้ย มันหลาย มันคักคักคักเลย ทีมพ่อใหญ่ศรียังบ่ทันกิน ว่าแต่ทีมนั้นมาแล้วพอเหลือ พ่อใหญ่ศรียังบ่ลงมาอยู่
สองหม้อสองเทื่อมื้อเลยนี่
มันนั่นท่วมอยู่เด้สีอ่ะ ให้เบิ่งไก่นี่ ไก่หลายอยู่เด้ เฮ็ดอันนี้แหละค่ะ นี่คือก็กินแล้วเขาก็เบี้ยหมูก็ได้
เอาเป็นน่องไก่มาหั่น
เป็นไอ้
เป็นน่องเนาะ
เป็นน่องค่ะ น่องไก่ เป็นน่องไก่ มันคอไก่นี่เป็นน่องมัน
น่อง เนื้อ แล้วเอามาหั่นเอา
มาหั่นแล้วสับ
ใส่พริกตะไคร้
ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่เครื่องประกอบมันมีบักเขือ มีผักหอม มีผักชีลาว ผักกาด กวางตุ้งค่ะ กับจักหน่อยอันนี้แหละก็สิอ่อมหวาย หวายพี่น้องเพิ่นมาให้มัดหนึ่งก็ได้หน่อยๆ เฮ็ดสู่ลูกกิน อันนั้นหลายก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ของก็แพงแพง ลูกชายไปตลาด ได้ของมาเท่านี้แหละแม่ ผักแพงแพงเพิ่นว่า แพงคักกว่าบ้านเฮาเพิ่นว่า
ผักแพงบ่พอ น้ำมันแพงอีก
เออ น้ำมันก็ยังมาแพงอีกอยู่ โอ้ย เงินฝืดแล้วบัดนี้ ฮ้อนบ่พี่น้องทางบ้านเป็นแต่มีฟ้ามีฝนบ่นี่ อยู่ส่องดาวนี่รู้สึกว่าแดดคักบ่เด้มื้อนี้ฮ้อนขนาดเลย เฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดตากแดดนี่เพราะว่ามันเฮ็ดตะเว็น
คั่วไก่ใส่เครื่องก่อน มันจะได้หอมหอมค่ะ
ขัวไก่ใส่เครื่องมันสุกก่อน
โอ้ นี่ อาหารกลางวัน
แม่ใช่แล้วเหรอวะเดี๋ยวผมละ
อาหารกลางวัน
หางมันต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลากุ้ม ต้มปลากุ้มกับตำบักหุ่ง
ส้มตำ
คุณลางคนเขาก็
ส้มตำก็มีตลอด
ตำบักแตงค่ะ
บักแตงก็ได้
อันนี้จัดไว้ให้ตลอดเลยนะคะบักแตงบักหุ่ง เขือเทศบักพริก
ส้มตำกินได้ตลอด
จัดไว้ให้ตลอด ตำเลย เอานี่ไปล้างน้ำเนี่ย ตำตะไคร้ บักนาวบ่มีเด้อ
ครับแม่เขาไปแข่งครับเสีย
เอาน้ำบักขาม
พริกแกง
เขาลืมซื้อบักนาว
มะนาวแพง
นาวแพงนาวหน่วยละ 8
นาวแพงบักนาวแพงพอมาลืมซื้อ
อ๋อ หน่วยละ8 บาท
หน่วยละ8ครับ
ป๊าด บักนาวหน่วยละ 8บาทพี่น้อง
แพงแพงกว่าคักเลยอำเภอส่องดาว
ถ้าผู้ใดมีสวนบักนาวส่งมาให้หมอลำใจเกินร้อยแหน่เด้อ
ย่ำหลายกับหลายครับน่า
แม่น เฮียนเฮาคือกัน
หน่วยละ80 หน่วย
จนว่าเน่าถิ่มเนาะ
ละ 80แล้วแม่ป้าดถ้าซื้อมานี่บ่พอกินแท้ โอ้ยแม่ ข้อยว่าข้อยแขนบ่สูง
มัดไปหม้องกินนี่
ตะกี้ ตะกี้ถือคักเลย จนว่าเขาได้โยนถิ่มพร้อมหน้าเน่าผู้มือนี่เน่าถิ่มว่าอะไรเด้อ แพง
โอ้ยบางหันอยู่บ้านเฮาก็ไปบ้านหยังพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ แม่อยู่อั่นเรืออำนาจส่งมา
อันนี้สิแกงหวายเด้อค่ะ
สิออมไหว
หวาย พี่น้องทางสกลเอามาฝาก
พี่น้องสกลนครเอามาฝากเมื่อคืนนี่ เพิ่นแกงทั้งอ่อน สดมันมา เพิ่นแกงมาเมื่อคืนแซ่บว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดเจ้าของบ่เคยเฮ็ดสิเป็นจั่งใดเด้อ ของบ่เคยเฮ็ดสิเป็นจั่งใดสิกินได้บ่สิบ่ขมบ่หนอง
เขาเจ้าใส่ข้าวเบื่อพร้อมเด้อ
แม่นอยู่หั่น
หวาย จริงจริงแล้วคันสกลแกงเพิ่นจะบ่ต้มออกเด้อค่ะ เพิ่นสิเอาสดสดใส่เลย
แม่บอกเดี๋ยวใส่ได้แล้ว
เอามาเบิ่งกล้อง
ได้ปะ
เอาใส่บักเขือเด้อค่ะ โอ้
ใส่เลย ใส่โสคนบัดนี้
เชฟมืออาชีพ <laughs> มาเด้อไผอยู่แถวเนี้ยมากินข้าวนำกัน <laughs> อันนั้นแม่หยังนั่น
นั่นแม่อึ้งเขา
<laughs>
อากาศก็บ่มีดอกพี่น้องมีแต่ใบ อึดพร้อมมีเจ้าเดียวลูกว่า เรียกบ่ได้
ช่วงนี้เขาทำนาแล้วเนาะ เริ่มเริ่ม
ผักบุ้งตุ้ง เอาซ้ำน้ำมันอะไรลูกน่ะใส่ผักมันอยู่เลย จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยงานกิจจำวันก็ได้ ในรัฐบ่อยู่ซะแล้วเจ้าของก็ได้มาเฮ็ดแทนลูกก็ดีมีลูก ผู้ชายมาคนให้มีกำลังของกำลังอ่อนแล้ว หอมๆนี่
หอมเลยแม่
วัตถุดิบในการใส่อ่อม
ผู้อัน บ่ยากก็กินดีอยู่ ผู้เพิ่นบ่อยากก็มีเพิ่นก็สั่งกินข้างนอกก็มีค่ะ หมอลำเพิ่นก็พักอยู่ข้างนอก แต่ผู้น้อยน้อยหางเครื่องมันก็อยู่นำกัน หางเครื่องคอนวอยอิหยังก็อยู่นำกันนี่ล่ะ ช่วงหัวกันพ่อแม่มันสิเป็นนัว
ถุงนั้นผักอีตู่ ผักอีตู่
ใส่ของเลี้ยงของใส่เลี้ยงหลาย
อืม
ซิมเบิ่งกันนะครับ
เอ้า ปรุงเลยติ
ชิมดู ชิมดู มันจางแล้วนะ ลงอีกจักหน่อย มันสุกเอาผักใส่ เดี๋ยวอีกเลยนะ แต่ว่ามันนัวนี่ แต่ว่าคันเฮาเอาน้ำใส่อีกมันสิ
เอาน้ำใส่อีกบ่ น้ำผักก็สิบ่พอดี
พอ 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 พอแล้ว แกงหมูแกงหมูจะ
สุกแล้ว
สุกไป
เอาผักใส่เลย
ผักใส่
ผักลงเลย
เอาน้ำลงน้ำหนัง ใส่ก็หลายโลเด้อพี่น้อง มันมีแต่ผักนี่ ให้เขาใจดีเด้อ ผักหอมมัน
ผักลงไปถืกความร้อนก็ยุบแล้ว
ใส่ก็หลายโลอยู่
สิบ่ได้ใส่ผักอีกติ
บ่ได้ใส่ดอก น้ำแบบนี้แม่บ่ ดีเลย
ผักกับไก่พอดีกันเลย
ฝาหม้อปิดไว้มันเดือด
เรียบร้อยสำหรับวันนี้อ่อมไก่
อ่อมไก่สำหรับมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิ 5 โมง 6 โมงก็คือให้เอิ้นเขาไปกิน